โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผม SC พัทกับเกม Sweet Bonanza แล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาจัดกันหน่อยแล้วกันก็ จะซื้อวันนี้แต่ว่าซื้อไม่เยอะเท่าไหร่30นี่แหละ ขอเป็ดก่อนนะฮะ อ่ะกล้วยลงจัดครับผม ไป ซื้อไปเรื่อยๆนะฮะซื้อไปเรื่อยๆอย่างน้อยมันก็ได้3-4เปิดแหละถ้าเกิดมันเจ๊งอะนะยังพอได้ลุ้นหน่อย รู้สึกว่าซื้อทีเดียวนี่มันเริ่มไม่ work แล้วนะฮะ สวยดิอุ้ยสีแดง โอ้โหไม่ลงว่ะ สีแดงขาด2อันเท่านั้นเอง ได้อยู่945มาแล้ว 1,000 ขาดอีก 2,000 ที่ซื้อไปแล้วขาดอีก 2,000 นะถึงจะได้ ทุนเราคืน แล้วก็จะได้นับกำไรนะฮะ ก็อันดับต้นๆเลย ขอให้ไม่ได้สักเท่านึงก่อนนะที่เหลือค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่ามันจะให้เราเพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวพยายามจะเล่นให้มันได้สักเท่านึงก่อนนะ มา 10K ก็ขอให้ผม 10K ตอนนี้มาครึ่งหนึ่ง ซื้อไป 3,000 มาครึ่งหนึ่งนะอุ้ยสีแดง2อันมาไหมไม่มาว่ะ โอ้โห ว่าน่าจะเจ๊งแหละนะเพราะมันเหลือเปิดสุดท้ายแล้วไง โอเค ตามนั้นฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแบบว่าแตกหนักๆอุ้ย3อัน ไม่ค่อยเห็นแบบว่า ซื้อ30บาทเบท30แตกสัก 20,000อะไรไม่ค่อยเห็นแล้วนะเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนยังพอแบบได้อยู่นะผมอะ แบบซื้อน้อยๆอะไรเงี้ย อือหือ ถ้าเกิดเปิดนี้ยังเจ๊งหนักอยู่นะผมจะซื้อที่เบ็ด60เลยนะ สงสัยมันอยากให้เราไฟที่เบ็ด60นะผมว่า โอเคยังถือว่าเจ๊งหนักอยู่นะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปไฟมันที่เบ็ด60กัน เบ็ดก่อนเบ็ดก่อน สวยเด้ ไม่ไหลต่อวะ อ่ะ3อันลงไหมลงไหม ลง ลงยังไงก็ลงเชื่อผมเด้ โอ้โหไม่ลงไม่ลงก็ซื้อเอาเด้ <laughs> โอ้โหมา3อันไม่ลงนะ มา รึบฟรีเกมเพิ่มรายจ่ายมาแต่ตัวคูณ มีแค่8 120คูณ8ไปนะได้ฟรีเกมเพิ่มอีก5ครั้งเนาะ เราต้องให้ได้ 10K ก่อนนะเราถึงจะได้จะนับกำไรได้เนาะถ้าเกิดไม่ถึงก็ จบเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยสีเขียวลงไหมไม่ลง48คูณเท่าไหร่คูณ13 624ทำไมหนทางเรามันอีกยาวไกลเหลือเกินโอ้คูณ20คูณ8สีแดงมึงไม่ให้ ยังไงวะเนี่ย ใจคอคือจะแดกอย่างเดียว ตามนั้นฮะ โอ้ ผมว่าเรียบ สีชมพูไม่ลง ยังไงก็เรียบนะทรงนี้ อีก4เปิดเท่านั้นเอง นั่นไง ยังไงล่ะ คูณ100ต้องลงอะถึงจะไอเนี้ย <laughs> 2016นี่มัน2020 22ป่ะ ใช่ไหมเออ2012แล้ว เออ ยังมา2016อีกเหลือรอบนี้ซื้อไปที่เบท45นะฮะ เปิดแรกเรียบร้อยเปิดที่2อ่ะมาอยู่คอมโบมาสวยโอ้โห300กว่าครับผมตัวคูณอยู่ไหน ตัวคูณอยู่ไหนเรียบร้อย411ครับผมคูณไปทั้งหมดที่35เอาว่ะบวกมาแล้วที่ 4,400 เอ้ย 4,500 เนาะตอนนี้บวกมาแล้ว เฮ้ยได้เอาไป45นะแต่ดูก่อนว่ามันจะให้เราเพิ่มหรือเปล่าตัวคูณหน่อย คูณ100อยู่ไหนวะคูณ100ไปเลย <laughs> เฮ้ยคูณหน่อยดิโอเคมีคูณ20ครับผมช็อตนี้ และมีสีชมพูต่อเนื่องรูปพิสมีคูณมาเพิ่มอีกไหมขอคูณโอเค380นะฮะ คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ คูณไป37รอบนี้เรียบร้อยก็ผมได้ไปอีก 14K โอ้โหการซื้อที่ 4,500 นะตอนนี้มาที่ 28,000 แล้วเนาะ ขอให้มันถึง 30K ได้ไหม เอ้ยก็ถือว่าได้เยอะนะได้เยอะเพราะว่าซื้อไปที่ 4,500 เนาะ เฮ้ยคูณ50เอาว่ะไหลเออคูณ50มามันต้องใจอีกสวยสีน้ำเงินสีน้ำเงินโอ้ยเหี้ย เอาละเอาละบันเทิงแล้วว่าบันเทิงแล้ว มาดิวะคูณเท่าไหร่ทั้งหมด2 3 4นะ2 3 4คูณเท่าไหร่ คูณ80เย็ดเข้ เชี่ย โอ้โห วันนานๆทีจะได้เห็นแบบนี้นะทุกคน ซื้อไป 4,500 นะแตกมา 47,000กำลังบ่นในใจเลยนะว่าเดี๋ยวนี้แม่งซื้อน้อยไม่ค่อยจะแบบแตกแบบพันเท่าอะไรอย่างงี้เลย มาเฉยครับผม เออ โอเคเดี๋ยวผมขอเบ็ด300แล้วกันเผื่อมันจะขึ้นสัก 50K ถ้าไม่ขึ้น ถ้าไม่ขึ้นเบรกที่เท่าไหร่ดีวะ เบรกที่ 45K ไหม เนาะก็น่าจะ work หรือว่าไอ้นี่ไปเลยจนกว่ามันจะถึงถ้าเกิด 40K มันไม่ถึงเราก็เลิกอย่างนี้ดีกว่าไหม เนาะ ผมว่าน่าจะ work กว่านะ สวย เขียว ไม่ลงอะได้1,000กว่า อ่ะขอ bet 600แล้วกันมา ขอลุยแล้วกันมา เฮ้ยนึกว่าสีแดงจะลงให้นะ combo หน่อยสวยๆจิ๊ดๆจานๆนะอ่ะมาแตงโมใส่โยโฮฮิวดันไปอีก เอ้ากล้วยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยสีแดงอ้าไม่ลง แล้วมันจะไม่ให้เราจริงๆใช่ไหมเนี่ย <laughs> หนักหนาสาหัสเหลือเกินเอาเด้สีชมพูเด้ ชมพู2อันเด้ ไม่ลง เฮ้ยมันจะไม่ให้เราใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะก็สรุปแล้วจริงๆก็ได้มาถึง 37K เลยเนาะก็คือเกือบ 50K แต่ว่าก็ผมอยากจะให้มันถึงอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ถึงจริงๆก็อยากจะ bet เผื่อมันฟุกเข้าด้วยแหละอะไรเงี้ยแต่ในเมื่อมันไม่ถึงหรืออะไรก็ขอหยุดตรงนี้แล้วกัน ก็ที่ได้มาตรงนี้ก็ bet 45นะทุกคนนะก็ไม่ได้ซื้อ เยอะมากจนแบบมโหฬารอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ได้มาถือว่าได้หนักนะถือว่าเป็น big win ที่แตกหนักอยู่เหมือนกันนะโอเคผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่พลาดชมคลิปผมเป็นคนแรกแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคนก็สำหรับวันนี้เกม Sweet Bonanza ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมบาย